กินแล้วมาเล่าคลิปนี้ผมจะพาทุกคนไปกินเป็ดพะโล้ที่อร่อยที่สุดในฝั่งธนผมก็กินร้านนี้มาทั้งชีวิต
save คลิปนี้เก็บกันไว้เลย
ไปมากันแน่นอน
ร้านนี้ชื่อว่าโต๋วโภชนาอยู่แถวราชบูรณะร้านนี้เขาเปิดกันมากว่า
ร้าน
50 ปีและเปิดเวลา 3 ชั่วโมงการเดินทางก็ถาม
เรื่อง
Google Map เลย search ว่าโต๋วโภชนาจะอยู่แถวบิ๊กซีราชบูรณะเราก็มาถึงร้านกันแล้วนะฮะร้านเขาก็จะเป็นเหมือนบ้านแบบนี้เลยนะเดี๋ยวเข้าร้านไปดูเลยโซนที่นั่งเขาก็จะมีโซนห้องแอร์กับโซนที่เป็นพัดลมแบบ
เลย นะ
open air เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูข้างในกันดีกว่ามาถึงแล้วนะฮะโต๋วโภชนาใครเคยมากินกับคุณป้ายนี้แน่นอนเขาก็สับเป็ดกันข้างหน้าตรงนี้เลยแหมมาดูเป็ดเขาดิโหเขาสับแบบมืออาชีพเลยนะจานหนึ่งมันก็ใหญ่มากเลยจานหนึ่งก็อยู่ประมาณ150
แล้ว นะ นะ
250 หรือว่า 500 จานนี้ผมว่า 250 นะเขาสับเสร็จเรียบร้อยบรรยากาศร้านก็ประมาณนี้นะมีประมาณสัก
ละ
10-20 โต๊ะนะเวลาเปิดเขาคือ 11 โมงถึงบ่าย 2 ทุกวันเดี๋ยวเราไปหาที่นั่งกินกันดีกว่าขอไปกินในห้องแอร์ละกันอ้าวเฮ้ยมีเด็กมาเปิดประตูให้ด้วยเอ้าไปไหนไอ้หนูเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะฮะก็บรรยากาศร้านก็จะเป็นประมาณนี้นะโอ้โหคนนี้คนแน่นเหมือนกันนะเนี่ยตอนเที่ยงคนเยอะเหมือนกันแล้วเราก็สั่งเมนูเข้าไปเลยฮะผมได้เป็ดพะโล้แบบนี้มาจานละ250แล้วก็สั่งเลือดกับไส้แยกมาแบบนี้ข้าวเขาจะเป็นแบบนี้เลยนะฮะมีราดน้ำมานิดนึงแล้วก็น้ำชามาดูกันที่เป็ดดีกว่าฮะโอ้โหเป็ดนี่คือหั่นมาแบบสวยมากเลยนะก็น้ำราดของเขาเนี่ยมันออกเค็มๆหวานๆนะคือบอกเลยว่ามาร้านเนี้ยไม่เคยกินข้าวต่ำกว่า3จานเดี๋ยววันนี้มาดูกันว่ากินเท่าไหร่มาเอาเป็ดมาวางในจานเดี๋ยวขออีกชิ้นหนึ่งนะต้องบอกเลยว่าต้องตุนเป็ดไว้หน่อยนะเพราะว่าถ้าเกิดมากันหลายคนแบบเนี้ยเป็ดหมดทุกทีก็แย่งกันกินอ่ะมาเดี๋ยวเรามากินกันเลยคำแรกเข้าปากไปเลยฮะ รสชาติดีจริงๆนะคือร้านเนี้ยมากินทีไรเนี่ยมันหยุดไม่ได้จริงๆอ่ะน้ำมันอร่อยมากเป็ดมันอร่อยมากต่อกันคำที่2เลยนะฮะโอ้โหเนี่ยอยากให้ดูเป็ดจริงกินเข้าไป มองกล้องแบบนี้อร่อยอย่างแน่นอนไปกันที่จานที่2เลยฮะเป็นเลือดกับไส้นะฮะปกติผมไม่ค่อยกินเลือดนะแต่ว่าร้านนี้ผมต้องกินจริงๆจะบอกว่าเลือดเนี่ยมันนุ่มมากนะเนี่ยดูดีมันดึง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 แบบเนี้ยไปเอาเข้าปากกันเลยดีกว่ากินเข้าไปฮะแทบจะลื่นหัวแตกลงคอเลยมันอร่อยจริงๆนะเดี๋ยวเรามากินไส้กันก่อนดีกว่าฮะไส้ก็จะเป็นแบบนี้นะมันไม่เหม็นเลยนะมันกินได้จริงๆอ่ะเข้าปากไปฮะแต่คนไม่กินไส้นะมาร้านนี้ต้องกินจริงๆจะบอกอย่างหนึ่งนะที่ขาดไม่ได้เลยคือน้ำชานะมาร้านนี้ต้องกินน้ำชาอย่ากินน้ำเปล่าหันกลับมาดูเป็ดนะฮะยังเยอะอยู่นะเนี่ยเพราะว่าจานมันใหญ่จริงๆเมนูถัดไปที่ต้องสั่งเลยก็คือผักบุ้งปลาเค็มอันนี้เป็นเมนูประจำครอบครัวนะของร้านเขาจะเป็นคะน้าปลาเค็มแต่ผมชอบผักบุ้งปลาเค็มปลาเค็มชิ้นโตๆกับผักบุ้งแบบนี้นะมันอร่อยมากที่มาวางกับข้าวแบบนี้นะแล้วตักกินพร้อมข้าวนะอร่อยแบบน้ำตาไหลจริงๆเลยไม่เชื่อเดี๋ยวจะกินให้ดูนะจ๊ะ เอาเข้าปากกันไปเลยฮะกินเข้าไปโอ้โหสมกับการรอคอยจริงแหมอร่อยจริงๆนะฮะ
ที่จานต่อไปที่สั่งประจำนะกุ้งผัดพริกหยวกนะฮะกินกันมาหลายสิบปีมาทีไรก็ต้องสั่งจริงเมนูนี้กุ้งเขาเนี่ยตัวใหญ่มากเลยนะพริกหยวกก็อร่อยกินเข้าไป ใช้ได้นะแต่อย่าไปกินหางนะฮะเอาหางออกก่อนอร่อยมองกล้องหลายคนบอกว่าทำไมจานกุ้งผัดพริกหยวกนี่มันดูเล็กจังก็บอกได้เลยนะว่าร้านเนี่ยเขาสามารถจะสั่งเป็นเล็กกลางใหญ่ได้พอดีกุ้งผัดพริกหยวกไม่ค่อยมีคนกินเท่าไหร่ผมกินคนเดียวก็เลยให้จานเล็กนะมาดูปลาเค็มกันต่อนะฮะผมชอบแบบนี้มากเลยนะปลาเค็มมาคลุกกับข้าวเนี่ยก็ผักบุ้งแบบนี้นะฮะมาใส่เลยมารวมเป็นแบบนี้แล้วกินเข้าไปคือมันหยุดไม่ได้จริงๆอ่ะแล้วมันเปลืองข้าวมากอ่ะเพราะปลาเค็มด้วยมั้ยวนกลับมาที่เมนูเดิมเป็ดนะฮะโอ้โหแบบนี้เลยนะกินกันแบบ อร่อยจริงๆเทคนิคการกินร้านเนี้ยผมว่ากินวนไปนะอย่าไปกินอย่างใดอย่างหนึ่งหมดนะกินไปเรื่อยๆวนไปวนมาแบบนี้ถึงข้าวเลือดแล้วจะกินไหมเฮียมาดูอ่ะกินเข้าไป อร่อยอร่อยอร่อยใช้ได้จริงๆไปกินมาข้าวหมดไม่ทันใจฮะเดินไปหยิบข้าวเองเนี่ยจะบอกว่าข้าวร้านเนี่ยเวลามันเป็นข้าวเปล่านะ แต่เวลาที่เขาเสิร์ฟให้เราเนี่ยเขาจะใส่น้ำเป็ดนิดๆนะเป็นแบบนี้เลย เอากลับไปกินกันฮะเอาไปวางไว้ที่โต๊ะนะดูดิผมกินไปกี่จานแล้วเนี่ยกินเป็น3แล้วในจานที่4แล้วนะบอกแล้วไม่เคยต่ำกว่า3และเมนูลับที่ชอบกินมากเลยก็อย่างที่บอกครับปลาเค็มแบบนี้เลยเอามาคลุกกับข้าวกินแบบนี้นะว่าเป็นเมนูคนรวยแล้วนะกินเข้าไปแบบนี้ปลาเค็มทั้งคำเค็มถึงใจตัวบวมแน่นอน กินไปแป๊บเดียวนะฮะนี่ก็หมดนะฮะหมดแบบจำไม่ได้เลยนะนี่น่าจะเป็นเป็ดนะฮะแล้วก็นี่น่าจะเป็นไส้กับเลือดนะฮะกินหมดจริงๆ ข้าวก็ซัดไป5ชามโอ้โหอิ่มแปร่เลยฮะเรียกเจ๊มาเก็บเงินนะฮะอันนี้เขาชอบให้จ่ายเงินสดนะฮะผมก็ต้องเตรียมเงินสดมานะอ้าวทอนเงินเรียบร้อยนะฮะเรียบร้อยปะเดี๋ยวเราไปกันนะฮะแต่ก่อนจะกลับนะฮะอยากให้แวะมุมนึงนะฮะเป็นมุมขนมไทยนะจะบอกว่าร้านเนี่ยมีขนมไทยที่อร่อยมากเขาก็จะมีเป็นพวกไอติมแบบนี้นะผมไม่รู้ว่าเขารับมาจากไหนแต่มันอร่อยจริงๆนะแล้วพวกขนมไทยอันนี้อร่อยที่เป็นตัวหนอนสับปะรดนะแล้วก็มีตัวนี้เลยปั้น10บอกเลยต้องซื้อกลับจริงๆอันนี้ก็คือภาพรวมของร้านโตโภชนาที่เรามากินกันวันนี้นะฮะเขาอยู่ในซอยเล็กนิดนึงนะฮะแล้วก็มีที่จอดรถจำกัดหน่อยนะเขาก็จะมีที่จอดรถเสริมที่อยู่ไม่ไกลเดินประมาณสัก30 เมตรเวลาที่แนะนำมากินก็มาตั้งแต่ 11 โมงเลยฮะมาก่อนนิดนึงก็ได้ใครอยากตามรอยก็ save คลิปนี้เก็บเอาไว้นะโตโภชนาเป็ดพะโล้ที่อร่อยที่สุดในฝั่งธนกินแล้วมาเล่าคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปนี้กันจนจบนะคลิปหน้าจะพาไปกินอะไรกันต่อก็ติดตามกันต่อไปนะจ๊ะวันนี้ไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีจ้า